สวัสดีจ้าแองจี้ วันนี้นะคะเรามาแต่งหน้า everyday look กันนะ
Picnic with my best friends. We start to
ช่วงนี้ก็จะแต่งหน้าแบบชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้แบบแต่งหน้าทุกวัน <laughs> อย่างวันไหนที่ทำงานยาวๆแบบ9ชั่วโมงขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็คือจะไม่แต่งหน้าเลย เขียนคิ้วอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างเวลาเราทำงานนะคะ กลับบ้านมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ย ก็คือไม่มีอารมณ์ที่จะมาแบบล้างเครื่องสำอางนั่นนู่นนี่แล้วไง ก็คือล้างหน้าด้วยแบบ cleansing gel อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ skin care อะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะแบบพักผ่อนได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็การแต่งหน้าช่วงนี้ก็เลยจะมีแค่แบบแต่งเวลาที่เราแบบออกไปทำธุระข้างนอกอะไรเงี้ย ลงกันแดดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงรองพื้นเลย รองพื้นที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ที่ใช้อยู่แทบทุกวันนะทุกวันที่แต่งหน้านะ <laughs> ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ Catrice True Skin นะคะ ตัวนี้ก็คือชอบมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ตัวเดียวกันนะคะ เป็นCatrice True Skin นะคะ อันนี้เราจะใช้ในวันที่แบบผิวรู้สึกดีหน่อย รอยแดงน้อยหน่อยอะไรเงี้ย ก็แค่แบบลงคอนซีลเลอร์ตามแบบจุดที่ต้องการปกปิดอะไรเงี้ย เราก็จะใช้นิ้วเกลี่ยเพื่อให้ผิวดูสม่ำเสมอ ไม่ได้แบบต้องการความปกปิดอะไรมากอะไรเงี้ย ก็จะไปกับน้องตัวนี้นะ ส่วนวันไหนที่แบบต้องการการปกปิดนิดนึงอะไรเงี้ย ดูแต่งหน้าจริงจังนิดนึงก็จะไปกับรองพื้นไปเลยนะคะ วันนี้เราก็มา รองพื้นไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือยังเป็นขวดเดิมที่เราเคยมาทดลองใช้ให้ดูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใน description ละกันนะคะ เผื่อใครสนใจจะไปดูรีวิว รองพื้นตัวนี้ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ รองพื้นตัวนี้ก็คือลงง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ liquid มากๆเลยนะ เราก็จะบีบนะแองจี้ ไม่ได้บีบทั้งปั๊มนะ ก็คือบีบแค่แบบ แค่คิดว่าพอก็พอ ข้อมูลฉัน ก็จะบีบแบบ4จุดแค่นี้นะคะ ก็ใช้เป็นแปรงรองพื้นปลายตัดแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ล้างแปรงจี้ ก็จะแบบกดๆน้องนะคะ คือรองพื้นตัวนี้มันจะแบบเนื้อมันจะเหลวไง แล้วก็มันจะเกลี่ยง่ายนะคะ เราก็เลยแบบ ลงเป็น ด้วยแปรงไปเลย มันก็คือแบบมันลงง่ายดีอะไรเงี้ย ส่วนที่เหลือบนแปรงก็จะเอามาขึ้นจมูกตรงนี้นะคะ มาลงตรงจมูกสินะ
Midnight in Paris, I've always
การแต่งหน้าของเราหลังๆมาก็คือไม่ได้ต้องการแบบว่าปกปิดแบบปิดจนมิดอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือแบบต้องการความเรียบเนียนสม่ำเสมอของสีผิวอะไรเงี้ย ก็คือโอเคแล้ว happy แล้วอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะเราจะมาลงคอนซีลเลอร์ เมื่อกี้ที่เล่าไปก็คือคอนซีลเลอร์ที่สำหรับใช้แบบทั่วหน้าเนี่ย เราจะใช้เป็นเบอร์ 020 นะคะ Warm Beige อันเนี้ยก็คือทาได้ทั้งหน้าเลยนะ แต่ว่าสำหรับเฉดสีที่เอามาไว้แบบไฮไลท์แล้วก็แบบลงเพิ่มความสว่างให้กับจุดต่างๆที่เราต้องการเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีที่สว่างขึ้นมาหน่อยก็คือสี 005 นะคะ Warm Academia นะคะ เราก็จะลงตรงหัวตาตรงนี้นะคะ เราจะลงแค่ตรงนี้นะคะ ลงหางตานิดนึง ไปจมูกหน่อยๆนะคะ แล้วก็สันจมูก ตรงคางนิดนึง แล้วก็ตรง นี้นิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นแปรงแบบมันจะเป็นคล้ายๆแปรงรองพื้นเหมือนกัน แต่ว่าปลายเขาจะทู่ๆมนๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Real Techniques นะ ตรงไหนที่เราต้องการให้แบบปกปิดด้วยอะไรเงี้ย เราก็จะยังไม่เกลี่ยทันทีนะคะ แต่ว่าอันไหนที่เราต้องการแบบว่าความแบบเชียร์หน่อย ไม่ได้ต้องการปกปิดมากอะไรเงี้ย เราก็จะเกลี่ยตรงนั้นก่อน เช่นตรงหน้าผากนี้นะคะจริงๆก็เกลี่ยๆกดๆนะคะ ตรงข้างนะ คะ
That the French always say what's on their mind, leaving lips.
นะปลายจมูก แล้วก็แบบ กดๆ อาจจะใช้นิ้วช่วยด้วยก็ได้นะ ก็ต้องสันจมูกนะคะ
Voltaire, just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in
นะ แล้วก็ตรงหางตา
every romance loving 20-something woman walk.
อันนี้ก็คือยังเป็นเทคนิคที่เราแบบ ชอบทำอยู่นะ ก็คือเป็นเทคนิคที่ทำตามTikToker อะจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่ามัน work ดีนะ
Paris, oh what a feeling.
เสร็จแล้วก็ตรงหัวตานี้เลยค่ะ
Must be la vie en rose.
ก็มองบนนิดนึงมันจะได้ไม่ crease นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือติดแปรงนะคะ เราก็เอามาเกลี่ยบนเปลือกตาอะไรเงี้ยค่ะ คอนซีลเลอร์นี้ก็คือไม่แห้งเลยนะคะ แล้วก็เขาผสมไอ hyaluronic acid อะไรอย่างงี้ด้วย มันก็จะช่วยแบบว่าเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวได้นิดนึงอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบ skincare นะ คือเราจะไปคาดหวังว่าแบบมันจะต้องแบบดีถึงขนาดนั้นเลยมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าในความที่เขาเป็นเครื่องสำอางแล้วเขาใส่ อะไรแบบนี้มาให้อะมันก็รู้สึกดีไงจริงๆ <laughs> เสร็จแล้วนะคะในการ contour นะเราก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยจ้ะLA Girl นะคะ Pro Concealer จะใช้เป็นสี Fawn นะคะ ตัวนี้ก็คือจะแบบ warm tone หน่อย เพราะว่าเราต้องการแบบว่าเป็นกึ่ง contour แล้วก็กึ่ง bronzer ให้เราด้วยนะคะ สว่างไปไหมอ่ะเธอ เดี๋ยวเอามาอีกสีหนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นสี Beautiful Bronze นะคะ อันนี้ก็จะแบบเข้มเลยนะ เดี๋ยวเราจะผสมกับน้องเมื่อกี้แล้วกันนะคะ โอเค ผสมไปนิดนึง นะคะ ตรง contour กรอบหน้าเราก็ไม่ได้แบบทำอะไรแบบเยอะแยะนะ เพราะว่าแกหน้าฉันมันกลมแล้วฉันก็อ้วนไง มันก็เลยแบบ คือมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะบางทีแบบเราใส่เยอะเกินไปมันก็ดูเหมือนแบบ ดูเหมือนหน้าไปเลอะโคลนมาอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง contour ตรงกรอบหน้าตรงนี้เท่าไหร่นะคะ เราก็จะแบบสะกิดแล้วก็เหมือนกับแบบสะบัดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ไรผมออกมาจาก การที่เราใช้แปรงรองพื้นเนี่ยมาช่วย blend contour หรือว่า bronzer ต่างๆเนี่ย ก็คือรองพื้นที่มันยังเหลืออยู่ในแปรงเนี่ย คือมันจะช่วยให้เราเกลี่ย contour ได้ flawless มากยิ่งขึ้น คือมันจะดูเนียนมากๆอะไรเงี้ยนะคะ contour ตรงขอบจมูกเราจะใช้เป็นแปรงที่เราใช้คอนซีลเลอร์นะคะแองจี้
Everything's feeling brand new. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on tall glasses of wine.
ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงครีม blush นะคะ ตัวนี้เป็น Nude Stick นะคะ Nudie Matte ของเราเป็นในเฉดสี Sunset Strip นะคะ เราจะใช้แปรงนะคะ เหมือนเดิม แปรงรองพื้น แปรง contour เมื่อกี้นี่แหละ จิกสีจากแท่งของน้องนะคะ คือถ้าเกิดว่าวันไหนเราลงรองพื้นน้อยๆ หรือว่าเราลงเป็นคอนซีลเลอร์อย่างเดียวอะไรเงี้ย เราก็คือจะปาดลงไปที่ผิวเลย แต่อันนี้เราลงรองพื้นไง แล้วเดี๋ยวมันจะมาเลอะแท่งนี้ของเรา นะคะ แล้วเราก็จะ กดๆนะคะ เบามือ
Maybe I'll get
เดี๋ยวเราจะลงตรงสันจมูกนี้ด้วยนิดหนึ่งนะคะ
off.
โอ้น่ารัก ต่อไปนะคะเราก็จะลงไฮไลท์นะคะ อันนี้เป็น Rare Beauty นะคะของ Selena Gomez นะ เราไปเดินเล่นที่มิวนิกมา แล้วก็ไปเห็นว่าที่มิวนิกเนี่ยมี Sephora นะคะ แล้วก็ไปเจอตัวนี้มานะคะ แล้วคนที่เขาเป็นคนขายเนี่ยเขาก็แนะนำสีนี้มา จริงๆไม่ได้ชอบเท่าไหร่ แต่ว่าก็แบบคือของที่เราอยากได้มันไม่ค่อยมีแล้วไง ก็เลยแบบเราก็อยากมีสักอย่างหนึ่งสองอย่างที่เป็น Rare Beauty ของน้องเซของเราอะไรอย่างเงี้ยเธอ ก็เลยแบบได้ตัวนี้มานะคะ วิธีใช้ของเราที่เราชอบทำก็คือเราจะแบบหยด product ลงที่บนหลังมือแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแทปนะคะ ก็จะใช้เป็นนิ้วมือของเรานี่แหละ แทปลงไปบน product แบบนี้ที่อยู่บนหลังมือเรานะคะ แล้วก็เกลี่ยออกตรงบนหลังมือเรานี่แหละนะ แล้วก็ค่อยแบบมาลง ที่ตรงแบบจุดที่เราแบบอยากลงอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยมันจะดูแบบ มันจะดูวาวๆมันๆ เราว่าไม่น่าจะเหมาะกับคนผิวมันอะ ก็คืออย่างเรานี่ก็คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่แบบซื้อมาแล้วก็เลยแบบ เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเซตหน้าเสร็จทุกอย่างด้วยแป้งนะคะ เราจะใช้นิ้วนะคะ 2 นิ้ว กดลงบนใต้ตาตรงนี้ตรงที่เราลงคอนซีลเลอร์นะคะ
As you're watching people dance by sun.
นี้ก่อน นะคะ แป้งที่เราใช้อยู่ตอนนี้ชอบมากๆนะคะ ก็คือเป็น loose powder นะคะ อันนี้มีชื่อแบรนด์ว่า Nabla Nabla อะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไง แต่ว่าในเว็บที่เราสั่งของเป็นประจำไอ้ Boozy Shop อะก็คือตัวเนี้ยรีวิวดีมากนะคะ ก็เลยสั่งมาลองดูแล้วก็แบบ รีวิวเขาแบบเป๊ะจริงๆนะคะ เคาะลงที่ฝาตลับแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นแปรงแป้งนะคะ จุ่มลงไปแล้วก็เคาะ แล้วก็จะมาลงตรง ส่วนที่เราแบบ ลงคอนซีลเลอร์อะแองจี้ นะคะ แล้วก็ตรงส่วนที่เราแบบ จะมันได้อะนะคะ ก็คือ T-zone อะไรเงี้ย ที่เหลือในแปรงก็คือจะแบบ dust ไปทั่วหน้าเลยค่ะ
In color.
เขียนคิ้ววันนี้นะคะ ใช้เป็นน้อง NYX นะคะ Micro Brow Pencil ตัวนี้นะคะ
I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on tall glasses of wine. Practically invented being nonchalant for fun. They tear apart Voltaire just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every romance loving 20-something woman wants? Midnight in Paris, I've always heard there's magic in the
จัดทรงคิ้วนะคะ เราก็จัดด้วย กาวติดขนตาปลอม <laughs> คือถ้าแบบเราอยากให้แบบคิ้วเป๊ะๆอ่ะ เราก็จะใช้เป็นกาวติดขนตาปลอม เพราะว่ามันไว้ใจได้จริงๆแองจี้ ก็คือใช้ แปรงของมัสคาร่าคิ้วที่หมดไปแล้วนะคะ เอามาปัดนะ
Notre Dame. The roof will be leaking, but I'll be as happy as they come.
Eyeshadow Palette นะคะ ที่ใช้ทุกวันนะคะ ก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ NYX นะคะ Ultimate Edit นะคะ เป็นตัว Warm Neutral นะคะ ใช้สีนี้กับสีนี้เยอะมากๆนะคะ ใช้แทบทุกวันเลยอะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอะหยิบขึ้นมาจุ่มๆ แล้วก็ทาได้เลยนะคะ เราก็จะใช้ตัวที่เป็นสีส้มก่อนนะ ก็จะลงบางๆเลย ลงตรงแบบตรงที่มันเป็นรอยพับอะจริงๆตรงครีสนะคะ ให้แบบ แค่เหมือนแบบเป็นมิติขึ้นมาอะไรเงี้ย
Feeling Steps on cobblestones, thinking this must be La Vie en
เราก็คือจะมองตรงนะ คือตาเรามันโปนนะ ทีเนี้ยพอเวลาเรามองตรงเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเงาตาเรามันไปอยู่ตรงไหน ใช่ไหม เราก็จะปัดขึ้นตามเงาเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ
Midnight in Paris, I've always heard.
นะคะ นอกจากตาจะดูยาวขึ้นแล้วด้วยเนี่ย มันก็เหมือนกับใช้ความตาโปนของเราให้มันเกิดประโยชน์ด้วยไงจริงๆ
Oh, what a feeling. Steps on cobblestones, thinking this must be La Vie en Rose.
เสร็จแล้วเราก็ใช้สีเดิมเนี่ยแหละลง ตาล่างนะคะ แปรงเดียวกันด้วยแบบง่ายๆเลยแองจี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะจุ่มไปที่สีน้ำตาลตัวนี้นะคะแองจี้ ด้วยแปรงอีกด้านหนึ่ง ก็คือเป็นแปรงแบบเนี่ยที่แถมมากับ Anastasia Beverly Hills อะด้านเนี้ยคือมันจะแข็งหน่อยแต่ว่า ก็ ของฟรี <laughs> นะคะ แล้วก็จะใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ จุ่มที่สีน้ำตาลนะ แล้วเราก็จะมาลงแบบหางตาแองจี้แบบ ชิดขอบตานะคะ ทำเหมือนแบบให้น้องเป็นวิงอะ
And everything's feeling brand new. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on tall glasses of wine. Practically invented being nonchalant for fun. They tear apart Voltaire just like afternoon croissant.
จริงๆในเนี้ยมันจะมีสี shimmer อยู่ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เข้ากับอีสองสีที่เราใช้นี้นะ เราก็เลยใช้เป็น shimmer ของ palette อื่น ซึ่ง shimmer ตัวนั้นก็คือเป็นมาจาก palette นี้นะคะ เป็น Elf Milk Milk Melt ใช่ไหม Mint Melt นะคะ เป็น palette mini ของเขาอะที่มันเป็นโทนสีเขียวนะคะ เราจะชอบ shimmer ตัวนี้มากๆ คือมันจะเป็นแบบ icy icy อะแล้วก็คือจะออกอมเขียวเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแองจี้ แต่ว่าวิธีใช้ของเราอะเราก็คือแค่จะจุ่มนิ้วลงไปแค่นี้นะคะ จุ่มนิ้วลงไปแบบกดๆ แบบไม่ถูนะ กดๆ แล้วมันจะได้แบบ shimmer ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดๆนะคะ นาบๆลงไปบนตาเรานะคะ
As happy as they come. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on tall glasses of wine.
ได้แล้วนะคะ ดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่า ก็ใช้เป็น Maybelline นะคะ Lash Sensational Sky High ตัวดังที่ดังมากๆจาก TikTok นั่นเองนะคะ
Romance, love, and 20-something woman want. Midnight in <laughs> I've Always heard there's magic in the air as you're watching people dance by sand. Midnight in Paris, oh what a
จะเห็นว่าเราไม่ได้ปัดมาสคาร่าจนแบบถึงโคนขนนะ เพราะว่าขนตาเรามันตรงนะ พอเวลาเราดัดขนตาแล้วใช่ไหม เราก็คือจะแบบพยายามเว้นไม่ปัดมาสคาร่าไปตรงโคนขนตาที่เราไปดัดไว้ เพราะว่ามันจะทำให้ขนตาเรากลับมาตรงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆ เผื่อใครที่แบบทำไมดัดขนตาแล้วแบบปัดมาสคาร่าก็ยังแบบกลับมาตรงเหมือนเดิม อันนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เพราะว่าเราลองแล้ว work อยู่ ก็คือถ้าเราดัดขนตาแล้วนะคะ เราก็คือจะไม่ปัดมาสคาร่า ให้ไปโดน ให้ไปโดนโคนขนตาตรงที่เราดัดโดยตรงอ่ะจี้ มันก็จะช่วยให้ขนตาเราอ่ะไม่โดน product มันก็จะไม่แบบกลับไปตรงใหม่ใช่ไหม เก็บไว้เป็นไฝเลยไหมอันเนี้ย พอปัดมาสคาร่าเสร็จเราก็สามารถมาเก็บรายละเอียดตรงหางตาที่มันเป็น wing ของเราได้นะคะ ด้วยแปรงนะคะ แปรงปลายตัดแบบนี้นะแองจี้ เราก็จะมาจุ่มสีน้ำตาลเข้มนั่นแหละเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บขอบ ตรงหางตานี่นะคะ แล้วก็ ปัดเป็นวิงขึ้นหน่อย ตาหลบในนะคะ มีสิทธิ์วิงได้แค่ตรงหางเท่านั้น <laughs> นะคะ
Picnic with my best friend.
งานปากนะคะ ภูมิใจนำเสนอมาก ตอนนี้ทำแบบเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือใช้เป็นดินสอเขียนขอบปากตัวนี้นะคะ ได้มาแบบถูกมากจากเฮมานะคะ เป็นเฮมา lip pencil นะคะ เบอร์ 21 นะ ที่เขาจะเป็นด้ามแบบดินสอไม้แบบนี้ แล้วก็จะเขียนแบบตรงปากบนแบบนี้นะจริงๆ คือเราจะเขียนแบบ ไม่ไปตามกระจับปากอะ ก็คือเขียนแบบเป็นโค้งไปเลยนะคะ
We invented being nonchalant for fun. They tear apart Voltaire.
นะคะ แล้วก็จะใช้นิ้วเกลี่ยนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนปากล่างตรงกลาง เน้นตรงกลางนะคะ
Always heard there's magic in
แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเหมือนเดิม
Midnight in Paris, oh what a feeling. Steps on cobblestones, thinking this must be La Vie en Rose.
แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้เป็น MAC นะคะ ตัวนี้เป็น Lip Tensity นะคะ สี Smoked Almond นะคะ เขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อครีมนะคะ เราก็จะมาแท็บบนหลังมือแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นการ warm product นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแบบแตะๆไปที่ปากเลย คือไม่ทาแบบนี้นะคะ ไม่ปาดแบบนี้ เราจะแบบ เนี่ย แทบๆนะคะ ไปบนปาก
Fun. They tear apart Voltaire, just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every
ทำปากน่าเกลียดนิดนึง <laughs> แต่พอทาเสร็จแล้วก็จะสวยเองสิ หรือเปล่า เสร็จแล้วนะคะ เราจะเซตหน้านะคะ ด้วยน้องคนนี้ค่ะ Rare Beauty นะคะ Always an Optimist นะคะ เขาก็จะเป็นมิสแบบว่าผิวฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะไม่แมทแล้วนะ เราก็จะคลุมตรงคิ้วกับขนตาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็พัดแห้ง เสร็จแล้วค่ะแองจี้และนี่ก็คือ everyday look ของเราที่แต่งอยู่ในตอนนี้ช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่แบบเจอกันข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะเห็นเราในแบบลุค feel นี้เลย หลายๆคนเนี่ยทักว่าแบบผิวดูดีจังเลยอะไรเงี้ย ก็คือเราใช้เป็นคู่นี้เลยนะคะ Catrice True Skin นะคะ กับ Rare Beauty ก็คืออย่างที่บอกก็คือขึ้นอยู่กับว่าวันไหนต้องการแบบปกปิดมากปกปิดน้อย วันที่ปกปิดน้อยก็คือใช้เป็นคอนซีลเลอร์ตัวเดียว แล้วก็วันที่ปกปิดแบบ อันนี้ก็คือปกปิดมากสำหรับเราแล้วนะช่วงนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเซตหน้าด้วยsetting spray ตัวนี้ แล้วก็คือคนชมบ่อยว่าแบบผิวสวยขึ้นอะไรเงี้ย คือจริงๆผิวเรามันก็ยังเป็นผิวของเราเหมือนเดิม ที่ไม่มีเมคอัพแบบมันก็ยังมีแบบรอยแดง มีรูขุมขนอะไรเงี้ย แต่พอแบบมาเจอ combination ของน้อง Catrice กับ Rare Beauty แล้วเนี่ย มันก็เลยแบบมันดูสุขภาพดีอะไรเงี้ยนะคะ ก็แฮปปี้กับเมคอัพ routine ที่เราทำอยู่ตอนนี้มากๆเลยอะมันดูแบบดูสวยดูผิวดีแล้วก็ดูไม่ได้แบบพยายามอะไรมากอะไรเงี้ย แต่พอแบบวันไหนที่เราแบบอยาก glam หน่อยแบบมีปาร์ตี้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบติดขนตาปลอมนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเพิ่มแบบ spice ให้กับลุคอะไรเงี้ยนะคะ โอเคแองจี้วันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันหลังจะมีคลิปอะไรมาฝากก็รอติดตามกันนะคะแองจี้ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามดีใจมากๆแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
They tear apart Voltaire, just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every romance loving 20-something woman wants? Midnight in Paris. High.